สำหรับใครที่บอกว่าคอลลาเจนผม ลดราคาเยอะมากจัดเลยครับตอนนี้ต้องจัดละ มิติใหม่ของการ ชงคอลลาเจนดื่ม มาชงคอลลาเจนดื่มในห้องน้ำ <laughs> เอาเห็นไหมผมถึงแบบว่า อยากบอกให้ทุกคนทำให้ทุกคนเห็นว่าแบบ มันสะดวกจริงๆเห็นป่ะ สะดวกมากที่แบบว่าไม่ว่าคุณจะชงดื่มที่ไหนก็ได้สะดวกจริง สวัสดีน้องเบียร์ครับน้องต้องลองโอเคลองเลยลองเลยครับ ทบนาราคอลลาเจน ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ทำให้ นอนอขึ้น สุดปัง เอาปังไม่ปังก็คิดเอาแล้วกันนะ ชงคอลลาเจนดื่มในห้องน้ำนะ เอาครับผมใครที่เห็นตะกร้านะครับของท็อปนาราอาบีคอลลาเจนของผม เข้าไปดูโปรโมชั่นได้เลยครับ มีส่วนลดเยอะมาก ราคาดีไหมใครที่เข้าไปดูแล้วอ่ะ กินไปแล้ว2ห่อรู้สึกตึงทั้งตัว <laughs> เยี่ยมดีครับ ลดราคาเยอะมากจัดเลยครับจัดเลย สำหรับใครที่ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับอยากสดชื่นผิวใสผิวนุ่ม ทาแป้งติดหน้า ฝ้ากระจุดด่างดำจางลงจากภายใน ผิวมีสุขภาพดีแข็งแรงไม่ไวต่อแสงแดด ทุกเช้าและเย็น อันนี้ผมก่อนนอนผมอาจจะ ทานข้าวไงครับ หลังเลิกงานผมเลิกงานดึกนะผมทาน ข้าวแบบ ตีสองตีสามเงี้ยเพราะว่ามันเป็นผมก็เลยเลือกที่จะดื่มคอลลาเจนตอนท้องว่างคือประมาณช่วงนี้ 2-3 ทุ่มเพราะว่าผมกินมื้อเย็นไปตอน 4 โมงเย็นละ แล้วก็ดื่มอีกครั้งหนึ่งตอนตื่นเช้า
จึงไม่ลืม
อร่อยทานง่ายขอบคุณครับ ผมไม่ได้อวยคอลลาเจนตัวเองนะ มันแซ่บอีหลี <laughs> มันอร่อยจริงๆ อันนี้ไม่ได้อวยคอลลาเจนตัวเองเลยมันอร่อยกินง่ายจริงๆสมกับที่แบบว่า ผมแบบ คุยโจทย์ว่าแบบว่าขอให้ดื่มง่ายไม่คาวแบบให้คนที่แบบว่า ไม่ชอบกินคอลลาเจนไม่ชอบกินคาวเนี่ย ดื่มคอลลาเจนได้แบบโดยง่ายดายโดยแบบแซ่บอ่ะ แต่งหน้าหล่อมากขอบคุณครับ เป็นคอลลาเจนที่ ทานง่ายมากสั่งยาก อยากอ๋อให้อยากสั่งขอโทษ <laughs> ตาลายนิดหน่อย <laughs> โทษไม่ได้ไม่ไล่ตั้งใจครับ ไม่ไล่ตั้งใจ ดื่มแล้วอร่อยสดชื่นมากอ้าวจริงดีด้วยครับดีต่อสุขภาพผิวและสุขภาพร่างกายของเราด้วยครับ ผมแต่งหน้าเซ็ตผมเองนะนี่วันนี้นะได้อยู่ไหม โอเคอยู่ปะ โอเคไหมครับ นี่ หนึ่งซองใหญ่มี30ซองย่อยแบบนี้เลยนะครับเนี่ย มีแบบอันนี้ไม่ถึง30นะนี่อันนี้คือกินไปแล้วบ้างนะกินไปแล้วบ้างหนึ่งซอง <laughs> กินไปแล้วบ้างเท่ากับหนึ่งซองอันนี้เพิ่งได้แกะซองใหม่ครับ เพราะซองเก่าที่ ผมแกะแล้วอยู่บนรถผมไม่ได้เอาลงมา อยู่อย่างนี้ที่จริงมันต้องกินหมดตั้งแต่แรกแล้วนะอันนี้ลีลาเฉย สุดยอด ดีอร่อยแซ่บ กับท๊อปนารากรคอลลาเจนส์ อ่ะเอาเป็นว่าใครที่สนใจก็เข้าไปดูในตะกร้าแล้วก็กดสั่งกดซื้อเลยแล้วก็อย่าลืม ชำระเงินด้วยใครที่สะดวกปลายทางก็ชำระปลายทางได้ นะครับ อะไรนะเมื่อกี้ กินน้ำก็รอ <laughs> ถ้าหมดเดี๋ยวสั่งใหม่โอเคครับน้องมัดอย่าลืมดื่มให้พี่หน่อยนะสั่งไปแล้วอะ ต่อให้น้องจะได้ไปเห็น คอลลาเจนที่เกาหลีมาแล้วของพี่ก็เป็นคอลลาเจนนำเข้าเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่ วันนี้ที่ตะวันแดง ตะวันแดงเชียงใหม่ แสดงเร็วนะครับ สี่ทุ่มครึ่ง ปกติที่อื่นจะขึ้นแบบ ห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนเลยใช่ไหม แต่ว่าที่นี่เริ่มเล่น สี่ทุ่มครึ่งถึง ตี สองครึ่ง นะจ๊ะ ใครที่ใกล้จะหมดแล้วตามไว้เลยนะจะได้ไม่ต้องขาดตอนนะครับ หาเงินก่อนเงินเจ้าของหลายกันด้วย ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องสาวตุบตับน้องชาย <laughs> สุดหล่อ ผมกินหมดไปแล้วเนี่ย ที่จริงก็เขย่าใส่ขวดกินเลยก็ได้แต่ว่าผมแบบ อันนี้ไง อยากชงให้เห็นสีในแก้ว ใช้น้ำไปนิดเดียวเองผมอ่ะ แต่จริงๆสำหรับคนที่แบบว่า ชอบความเข้มข้นก็ชงประมาณเนี้ยเท่าที่ผมอะเทน้ำออกนิดเดียวใช้น้ำแค่นี้พอ แต่ผมเป็นคนกินน้ำเยอะไงแล้วก็แนะนำให้ทุกคนดื่มน้ำตามด้วยนะกินน้ำเยอะมันมีประโยชน์อยู่แล้วเนาะ จะทำให้คอลลาเจนแบบทำงานได้ดีขึ้น กินก่อนนอนกินก่อนนอนมาสั่นกินก่อนนอนได้เลย <laughs> แปลกๆนะข้างๆอ่ะ เหมือนนั่งคุยกับโถส้วม <laughs> ผมจะบอกทำไมผมถึงมันต้องได้มานั่งในห้องน้ำใช่ปะข้างนอกคือมันไม่มีกระจกครับผมต้องได้แต่งหน้าในห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำมันมีไฟสีขาวไง <laughs> ผมก็เลยต้องมานั่งแบบแต่งหน้าในห้องน้ำ แล้วที่สำคัญคือคอลลาเจนที่ผมมานั่งชงกิน <laughs> ผมก็มานั่งชงกินในห้องน้ำครับ โอ้ มีตีไม่ดี ย่อมเลยล่ะ น้ำหอมที่ใส่น้ำหอมลงผมน้ำหอมลงมือน้ำหอมลงผิว แล้วก็ น้ำหอม ทาตัวทาคอแบบที่ป้ายๆตามจุดแล้วก็ทาจุกแลแล้วก็สเปรย์ฉีดน้ำหอมอีกต่างหากคิดเอาแล้วกันไม่หอมได้ไงหลายขั้นตอนขนาดนี้ถูกไหม ไม่หอมก็แปลกแล้ว ใช่ไหมครับ ไม่ได้โม้นะจริงถามจริง ถามบอกอัพได้กว่าแบบ ผมจะได้ออกจากห้องออกจากบ้านแต่ละทีในเรื่องแบบ เรื่องกลิ่นหอมของร่างกายสำคัญมากสำหรับผม ผิวใสด้วยคอลลาเจนแล้วนะครับต้องมาเป็นตัวหอมอีกด้วยนะครับ น้ำหอมก็เปลี่ยนใช้ไปเรื่อยแล้วแต่โอกาส นะครับน้ำหอมของ น้องเต้าผมก็ใช้ ในโอกาสที่แบบว่า ไปเดินห้างอะไรเงี้ย ชอบฉีดไป ครับผม แวะ พักฟังโฆษณาก่อน ท็อปนาราอาร์บีคอลลาเจนครับวันนี้กับโปรโมชั่น ที่แบบโคตรจะดีเลยนะครับ ใครที่อยาก ตำคอลลาเจนไปดื่ม ทุกเช้า และก่อนนอนตอนท้องว่าง เพื่อสุขภาพผิวที่ดีเพื่อสุขภาพ ผมเล็บ ข้อกระดูก ที่ดีผิวเราแข็งแรงไม่ไวต่อแสงแดด ฝ้ากระจุดด่างดำผิวแห้ง ผิวกร้าน ช่วยได้มากๆครับถ้าแปรงบ่ติดหน้ากินไปเรื่อยๆครับผิวห้องสีนุ่มสีลื่นขึ้นบักคักครับ จบร้องเพลงต่อ ดื่มก่อนนอนได้ติพี่ได้ครับ ดื่มก่อนนอนอ่ะดีเลยเพราะว่าเป็นช่วงที่แบบว่าเราแบบ ท้องว่างอะไรเงี้ยครับผม หอมจริงค่ะวันนั้นซื้อสตาร์บัคยืนหลังคุณท็อปหอมจนต้องเงยหน้าดูว่าใครทำไมหอมจังจริงปะเนี่ยเอาดีๆทำไมไม่ทักผมบ้างล่ะครับ ทักทายผมได้นะ <laughs> ทักทายผมได้ทักทายผมได้ เพื่อนผมเหมือนกันแบบนานๆทีเจอกันเงี้ยเพื่อนทักมาถามตลอดเลยเออ ท็อปใช้น้ำหอมอะไรเนี่ยใช้น้ำหอมอะไรอะไรเงี้ย ก็ส่งไปให้ ผม อยากร้องปลายฟ้าให้ฟังจังแต่ว่าผมกลัว ผมย่านเดี๋ยวผมร้อง หลุด อร่อยจริงอยากกินทั้งเช้าและเย็น อ่ะจัดไปเลยครับ ตอนนี้ก็เรามีคนเข้าไปดูสินค้าอยู่เหมือนกันครับกำลังมีคนเข้าไปดูคอลลาเจนอยู่สำหรับโปรโมชั่นวันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มมีส่วนลดเยอะมากโคตรเยอะเยอะเยอะแบบโคตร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 ครับ อยากฟังอะซิอ่ะได้เดี๋ยวผมลองให้ฟังแต่ไม่ใช่วันนี้แล้วกัน รอติดตามไลฟ์สดครั้งต่อไปนะเอาช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วกันผมจะร้องเพลงต่อไปให้ฟังละ เอาเป็นว่าวันนี้ผมร้องเพลงอะไรให้ฟังก็ฟังกันไปก่อนนะทุกคน อย่าเพิ่ง request นะครับอย่าเพิ่ง request ในวันนี้เลยนะครับถือว่าผมขอละ